สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 409 นะครับมีพระสวยๆ22 รายการมานำเสนอนะครับ20 รายการแรกก็องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษ2รายการนะครับ21 กับ 22 นะครับเดี๋ยวเรามาฟังและชมคลิปกันนะ ก่อนรับชมคลิปกันนี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไป ไลน์ชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์โทรหาผมได้24 ชั่วโมงเลยนะครับพี่กิตติศักดิ์ชื่นชมนะครับอยู่จังหวัดนครปฐมถ้าเกิดดูไลฟ์ช่วยติดต่อกับผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มในการที่ 1 ของ EP ที่ 409 เลยนะ นี่นะครับ เป็นพระวัดเกตนะครับเนื้อผงนะครับ มีคราบอะไรติดอยู่นะครับเนื้อหาเก่าจัดนะครับนี่ เนื้อปึกเลยนะครับนี่ นะครับรายการที่ 1รายการที่ 2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ สมเด็จเนื้อผงนะครับ รายการที่ 3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่พระนี้ มีหักนะครับนี่มีหักนะ ต่อกาวไว้นะครับนี่ ได้มาอย่างนี้มีหักนะครับ การที่ 3นะครับ รายการที่ 4ก็เป็นพระวัดเกตนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับพระนี้นะ เหมือนมีซ่อมเหมือนกันนะครับพระนี้นะนี่นะครับ มีหักนะครับก็ต่อกาวไว้นะ นี่นะครับรายการที่ 4นะครับ รายการที่ 5เป็นพระพิมพ์หลวงปู่อ้นวัดบางจากนะครับเป็นพิมพ์สมเด็จเล็กนะครับนี่ นะครับ รายการที่ 5นะครับ รายการที่ 6ผมไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะครับเป็นพิมพ์นางเหมือนเนื้อดินผสมใบลานนะครับ เป็นพระพิมพ์สองหน้านะครับเลี่ยมมันในพลาสติกนะครับ นี่นะครับพร้อมห้อยเลยนะครับรายการที่ 6นะครับ รายการที่ 7เป็นพระชินราชเนื้อผงนะครับ พิมพ์นี้ก็น่าจะเป็น หลวงพ่อหม่นคลอง12นะครับ2463นะครับ พระทางปทุมเนาะ การที่ 7นะครับ รายการที่ 8เป็นสิงห์นะครับสิงห์หล่อโลหะทองเหลืองนะ นี่นะครับเลี่ยมพลาสติกมานะครับผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับนี่ มาอย่างนี้เลยนะครับรายการที่ 8นะครับ รายการที่9เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับด้านหลังเขียนพ่อคูณและต่อโค้ดนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญเหรียญนี้ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง นิ้วครึ่งเลยนะครับความกว้างอยู่ที่นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ หรือว่า3 เซนครึ่งนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับเหรียญนะครับอยู่ในซองเดิมๆนะครับเป็นรายการที่9นะครับต่อโค้ดด้านหลังนะครับ นี่นะครับปึ้งออกในพิธีอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ เหรียญสวยนะครับ ขอเป็นสตังค์นะครับ ฟันเฟืองสตังค์นะครับรายการที่9รายการที่10เป็นพระ คุสะเล็กนะครับหลวงปู่เผือกนะครับเนื้อผงนะครับ หลวงปู่เผือกคุสะเล็กนะเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ รายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อดำออกใบลานนะครับนี่ หลังเป็นตะแกรงนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับรายการที่11นะครับ รายการที่12ก็เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อออกคุกลักหรือลงรักนะครับนี่ เป็นรายการที่12นะครับ รายการที่13เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นปิดตานะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะคุ้นๆว่าคล้ายๆวัดนางสาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับไม่แน่ใจนะครับเอาว่าไม่รู้ที่ดีกว่า เป็นรายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นพระคงลำพูนนะครับ เนื้อออกแดงนะครับเนื้อหาเก่าดีนะครับนี่ มีกระเทาะมุมนิดนึงนะครับมุมขวาบน สวยๆเลยครับรายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ เขียนด้านหลังว่า28นะครับ เป็นรูปหล่อพ่อเงินหล่อทองเหลืองนะครับรายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นพระเนื้อดินนะครับวัดลิงขบนะครับกลีบบัววัดลิงขบนะครับ องค์นี้เหมือนผมเคยมาไลฟ์ครั้งหนึ่งนะแล้วมีคนถามหาผมหาไม่เจอนี่นะครับนี่ เลยเอามาไลฟ์ใหม่เลยนะรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นพระรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเขียน กับหลวงพ่อทบนะครับหล่อทองเหลืองตะไบช่อนะครับตัดก้นนะครับนี่ ตัดช่อนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับรายการที่17นะครับ รายการที่18ผมเรียกไม่ถูกนะครับแต่รู้ว่าเป็นผ้าเนื้อผงนะครับเรียกไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะครับ องค์ค่อนข้างโตนิดนึงนะครับ ความกว้างนะครับ อยู่ที่นิ้วกว่าเกินนิ้วครึ่งนะครับนี่ส่วนสูงอยู่ที่2 นิ้วครึ่งเลยนะครับนี่ เป็นผ้าเนื้อผงนะครับ เป็นรายการที่18นะครับรายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นพระใบลานนะครับพิมพ์พระเจ้า5พระองค์นะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ ถึงอายุนะครับสมอายุนะครับรายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นพระปิดตานะครับ เป็นปิดตาสายกาญจนบุรีนะครับ วัดหนองบัวนะครับจะเป็นหลวงปู่เหรียญหรือปู่ยิ้มนี่ผมดูไม่แยกไม่ถูกนะครับนี่ เป็นรายการที่20นะครับครับครบ20รายการนะครับ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่21นะครับเป็นสิงห์หล่อทองเหลืองนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับความ ยาวของฐานนะ ประมาณนิ้วกว่าๆหรือว่า3เซนนะครับ อยู่ประมาณ3เซนนะครับความยาวของสิงห์ ความสูงอยู่ที่ประมาณ นิ้วเศษๆนะครับหรือประมาณ3เซนนะครับนี่ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ อันนี้ผมเอาที่300บาทนะครับพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็น รายการพิเศษนะครับรายการที่21นะครับ ส่วนนี้เป็นรายการที่22แต่อันนี้ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามีคนเขาขอ ปิดไปแต่เขาขอดูว่า รูปทรงเป็นยังไงเผื่อเขาไม่ได้เล่นไลน์นะผมเลยต้องบอกตรงๆนะครับ รายการ22นี้มีคนเขาขอดูอยู่นะครับ อันนี้ปิดเข้าไปที่400บาทนะครับ อันนี้ก็เลยลงไว้ให้ พี่เขาดูนะครับเผื่อจะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกกันเนาะพูดกันตรงๆนะอันนี้มีคนเขาจองดูไว้ก่อนแล้วนะครับ เป็นรายการเดียวนะครับเป็นรายการที่22นะครับแต่ที่ผมลงไว้ พี่เขาจะเข้ามาดูตอนเช้านะครับเขาบอกอย่างนั้นนะ ตกลงเขาเอาไว้แล้วนะครับอันนี้นะครับเป็นรายการเดียวนะครับรายการอื่นก็ปกตินะครับ ครบ22รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ